สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 21 เมษายน 2565 ท่านผู้ชมที่เคารพครับ 23 เมษายนนี้ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้กดเงินสด 500 บาททางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นเงินตกเบิก ย้อนหลัง ตุลา 64 ถึงกุมภา 65 เดือนละ100สำหรับ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและอีกกลุ่มได้บัตรละ 50 ต่อเดือน ก็จะมีเงินเข้าบัตร 250 นะครับ ทีนี้ในวันที่ 23 เมษายนนี่เป็นวันจ่ายตกเบิก 5 เดือน ก็มีผู้สูงอายุไม่ได้เงินนี้ด้วยนะครับ นอกจากผู้สูงอายุจะไม่ได้เงินนี้แล้วยังมีกลุ่มผู้สูงอายุอีกกลุ่ม ได้ไม่ครบ 500 ดูฟังในคลิปนะครับใครได้ไม่ครบ ใครไม่ได้เงิน ฟังเลยครับ สำหรับวันที่ 23 เมษายนนะครับผู้สูงอายุที่จะไม่ได้เงินเลยก็คือ 1 ผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเงินเขาจ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปกด จึงจะได้เงินนะครับ อันนี้ไม่ได้แน่นอน อีกกลุ่ม เป็นผู้สูงอายุที่เพิ่งจะอายุครบ 60 ปี ในเดือนกุมภาพันธ์ ทีนี้เวลาเขาจ่ายเงินเนี่ยเขาจ่ายตุลา 64 ถึงกุมภาพันธ์ 65 5 เดือนนะครับ ใครที่เป็นผู้สูงอายุที่อายุเพิ่งจะครบ 60 ปีในเดือนกุมภาพันธ์นี่ จะยังไม่ได้เงินนี้ เพราะว่าตุลาก็ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึง 60 พฤศจิกาธันวามกราจะยังไม่ได้เงินเพราะอายุยังไม่ถึง 60 นะครับเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับแต่เพิ่งจะอายุ 60 ปีในเดือนกุมภาพันธ์นี่4 เดือนก่อนหน้านั้นยังไม่ถึง 60 ส่วนเดือนกุมภาพันธ์อายุถึง 60 แล้วแต่ทำไมยังไม่ได้เงินนี้ ก็เพราะว่าเขาจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ เดือนใดที่เขาจะจ่ายให้100 บาทหรือ50 บาทตามหลักเกณฑ์นั้นนะครับ ก็คือ เดือนนั้นจะต้องมีอายุครบ60 ปีเต็มเดือน ใครที่อายุ60 ปีบริบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ ก็แสดงว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้นท่านอายุ60 ปีไม่เต็มเดือนกุมภาก็จะยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่อายุครบ60 ปีในเดือนกุมภาพันธ์65ก็จะเริ่มได้100 บาท ผู้สูงอายุที่มีวงเงินรูดสินค้า300 บาทนั้นจะได้เงินผู้สูงอายุ100 บาทเข้าบัตร ก็จะเริ่มได้เดือนมีนาคมเป็นต้นไปมีนาคม65นะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่มีวงเงินรูดสินค้า200 บาทบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้เงินผู้สูงอายุเดือนละ50 บาท ผู้อายุ60 ปีบริบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี่ ก็จะเริ่มได้เดือนมีนาคมเป็นต้นไป เพราะนั้นวันที่ 23 เขาจ่ายตกเบิกตุลาถึงกุมภา65 จึงไม่ได้สักบาท ก็จะไปเริ่มได้เดือนแรกมีนาคม 65 ซึ่งเดือนมีนาคม 65 เขาจะจ่ายวันที่ 15 พฤษภานะครับทำนองนี้นะครับ ของเดือนเมษาก็จะไปจ่าย 15 มิถุนา ของเดือนพฤษภาก็จะไปจ่าย 15 กรกฎาคมของเดือนมิถุนาก็จะไปจ่าย 15 สิงหาของเดือนกรกฎาคม 65 ก็จะไปจ่าย 15 กันยาทำนองนี้เขาจะจ่ายถึงกันยานะครับ เพราะนั้นผู้ที่อายุ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์ 65 ก็จะยังไม่ได้เงิน 23 เมษายน 65 นะครับ จะไปได้เดือนแรก 15 พฤษภาคม 65 ซึ่งเป็นของเดือนมีนาคม 65 เดือนมีนาคม 65 ท่านจะอายุ 60 ปีเต็มเดือนนะครับ กุมภา60 ปีไม่เต็มเดือนไม่ได้100ไม่ได้50นะครับ นี่คือผู้สูงอายุที่ไม่ได้เงินนี้เลยนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ได้เต็ม 500 กับได้เต็ม 250 เข้าบัตรวันที่ 23 เมษายน ก็คือผู้ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ก่อนเดือนตุลาคม 64 ใครมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์อยู่ก่อนเดือนตุลาคม 64 ก็จะได้ครบ 5 เดือน ใครที่ได้เดือนละ100ก็หันได้ 500 ไปเต็ม ใครที่ได้เดือนละ 50 ก็จะได้ 250 เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 23 เมษายน 65 นะครับ นี่ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่จะได้ไม่ครบก็คือ ทีนี้มาดูคนได้ไม่ครบ ใครเพิ่งอายุครบ 60 ปีในเดือนตุลาคม 64 ก็ตัดตุลาคม 64 ออก เพราะตุลาอายุ 60 ปีไม่เต็มเดือนก็จะเริ่มได้พฤศจิกาธันวามกรากุมภาก็ได้ 4 เดือน ก็จะได้ 400 บ้าง ถ้าใครได้บัตรละ 50 ก็จะได้ 200 ทำนองนี้นะครับ ส่วนใครที่อายุ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนพฤศจิกายน ก็ตัดออก 2 เดือน ตุลากับพฤศจิกา ก็จะได้ 3 เดือน ก็จะได้ธันวามกรากุมภาก็จะได้ 300 กับ 150 นะครับ ใครที่ได้เดือนละ 50 ก็ได้ 150 ใครที่ได้เดือนละ 100 ก็ได้ 300 ส่วนใครที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในเดือนธันวาคม 65 ก็ตัดออก 3 เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยยังไม่ถึง 60 ธันวา 60 ไม่เต็มเดือนก็ไม่ได้ ก็จะได้มกรากับกุมภาได้ 2 เดือน ใครที่ได้เดือนละ100ก็ได้ 200 ใครที่ได้เดือนละ 50 ก็ได้ 100 นะครับ ส่วนใครที่อายุครบ 60 ปีในเดือนมกรา65 ก็จะตัดตุลาพฤศจิกาธันวามกราออกไปเลย ไม่จ่าย จ่ายของเดือนกุมภาเดือนเดียวก็ได้ 100 ใครที่ได้บัตรละ 50 ก็ได้ 50 นะครับ ก็จะทำนองนี้นะครับ ส่วนใคร 60 ปีกุมภามันยังไม่ได้นะครับ ก็สรุป 23 เมษายนก็มีคนได้เต็ม 500 ได้เต็ม 250 มีคนไม่ได้ มีคนได้ไม่ครบ ตามที่เล่ามานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ